กราบเรียนท่านประธานสภาที่ เคารพกับผมพลเอกชุมนุมอาจวงศ์สมาชิกวุฒิสภา ผมได้อ่านรายงานนะครับแล้วก็ได้มาดูในส่วนของ เอ่อวิสัยทัศน์ก็ชื่นชมนะครับว่าท่านมีวิสัยทัศน์ในเรื่องความสมดุล ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มาดูในเรื่องของการกำกับกิจการพลังงานเป็นเลิศ ที่ผมสนใจมากก็คือในเรื่องของ กำหนดค่าอัตราค่าบริการสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าในระยะแรกเพื่อรองรับการใช้งานรถโดยสารสาธารณะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการ ยื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการไฟฟ้าประเภทใบอนุญาตจำหน่ายไฟฟ้าสำหรับการอัดประจุไฟฟ้าให้กับยานยนต์ไฟฟ้า ที่ผมสนใจก็เพราะในเรื่องนี้เนี่ยตอนเมื่อครั้งเป็นสนชเนี่ยได้เคยร่วมในการทำรายงานเสนอไปเรื่องการผลักดันให้มีการ ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานั้นแล้วเพื่อมาจำหน่ายนั้น มันอยู่ในช่วงของการที่ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งการที่จะเข้ามาเริ่มจุดที่ประเทศเรา จะมาพัฒนามาผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเองได้นั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็มันจะทำให้ เราเนี่ย ไม่ต้องไปพึ่งรถต่างชาติและทำให้ตัวที่เป็น รายได้ที่ควรจะเข้าของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ผู้ประกอบ อย่างเดียวแต่สามารถผลิตได้เอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องพลังงานด้วยเพราะว่า ขณะนี้ผมมีความสนใจผมก็เลยกับผมก็เลยได้ไป ใช้ลองทดลองใช้รถไอ้ plug-in hybrid นะครับ ซึ่งอันนี้แต่เมื่อเอามาใช้แล้วเนี่ยก็จะพบปัญหาอย่างหนึ่ง ก็คือว่าเมื่อไปใช้ไปหาที่บริการ ในการที่จะ ชาร์จประจุไฟฟ้าเนี่ย มัน ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีโครงการที่รัฐบาลเสนอจะให้เปลี่ยนรถยนต์ ไปเป็นรถยนต์ อี วี ซึ่งก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าถ้าเรายังไม่มี สถานีให้บริการในจุดนี้เนี่ย ที่พร้อมจะรับเนี่ยถ้าทำไป ก็คงเกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารถพวกนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไฮบริด ก็คือไปที่ไหนไม่มีก็ ก็คงต้องจอดนิ่งอยู่กับที่ ผมเรียนว่า ในตอนเราคิดว่าถ้าเราจะคิดจะให้เป็นผู้จำหน่ายรถ ยานยนต์ไฟฟ้าเองรถ อี วี เองด้วยเนี่ยนะครับเราน่าจะคิดทั้งสามเรื่องเนี่ยไปพร้อมๆกัน ก็คือเรื่องของ การผลิตรถขึ้นมารวมทั้งเรื่องของการที่จะมีสถานี ที่จะ ชาร์จประจุไฟฟ้านี้นะครับ ได้ตลอดทางหรือว่ามีการให้บริการที่ครบถ้วนสมบูรณ์ มันถึงจะทำให้การดำเนินการต่อไปได้ และอันนี้ก็จะเป็นการลดพลังงานและทำให้เกิดความสมดุลได้อย่างแท้จริงซึ่งอันนี้โครงการดังกล่าวก็เห็นว่ามีการชะลอไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมกับผมก็อยากจะขอฝากให้ท่านช่วยไปกำกับดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าค่าบริการ ในการชาร์จไฟฟ้าแต่ละครั้งเนี่ย มันควรจะเป็นเท่าไหร่เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับตอนนี้ถ้าจะมุดไปตามห้างต่างๆเนี่ย มันก็ยังมีราคาสูงอยู่ ถ้าท่านจะกำกับดูแลตรงนี้และให้มีการ เปลี่ยนแปลง การใช้พลังงานนะครับจากเครื่องยนต์ สันดาปมาเป็นไฟฟ้าได้อย่างแท้จริงเนี่ยก็ฝากท่านช่วยกรุณากำกับดูแลในสิ่งเหล่านี้ด้วยขอบคุณครับ